โอริมโอริมสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงฝั่งนี้และฝั่งโน้น
จิตมโนวิญญาณ ไม่ใช่ของเรา
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นคนชรา เป็นคนแก่คนเฒ่ามานาน ผ่านวัยตามลำดับ
พระโสดาบันกับพระอรหันต์ต่างกันในการเห็นธรรม อีกนัยยะหนึ่ง
เหตุให้สุคติปรากฏ จุนทะ ความสะอาดทางกายมีสามอย่าง ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่าง ความสะอาดทางใจมีสามอย่าง
ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่ฝึกแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต
สัจชาเวทนาแปลว่าอะไรคะ
การก่อขึ้นคือไม่ค่อยเข้าใจคำว่าการก่อขึ้นด้วยอะค่ะคุณปิงปองตั้งแต่คำว่าการก่อขึ้นนะคะ ความก่อขึ้นแห่งอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้อะค่ะ
ความเป็นทุกข์สามลักษณะ
หนึ่ง ความเป็นทุกข์เพราะทนได้ยาก สอง ความเป็นทุกข์เพราะเป็นของปรุงแต่ง สาม ความเป็นทุกข์เพราะมีความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นประการอื่น
การที่มันทนได้ยากเนี่ยก็เรียกว่าทุกข์ การที่มันเป็นของปรุงแต่งนี่ก็เรียกว่าทุกข์ การที่มันแปรปรวน นี่ก็เรียกว่าทุกข์
สัปปุริสธรรมเจ็ด การเห็นสัตบุรุษและอสัตบุรุษ แล้วก็ธรรมที่งามในเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด
ที่เราเรียกกันว่าสัปปุริสธรรมเนี่ยจริงๆในตรงที่เราจะคุยกันเนี่ยในพระสูตรพระองค์เรียกว่าสัทธรรมเจ็ดนะครับพระองค์เรียกคำว่าสัทธรรมเจ็ดแต่สัทธรรมเจ็ดเนี้ยก็เป็นคุณธรรมของสัปปุริสะก็คือเป็นคุณธรรมของสัตบุรุษนั่นเอง
อ๋อพอพี่วีมาพูดมาพูดความหมายของของประโยคในหมวดพหูสูตรว่าความงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด
พี่ติดการนั่งอยู่ค่ะ ไม่ชอบหลับตา แปลกไหมคะ หืม
ข้อที่สี่เอ่อมีธรรมเป็นเครื่องตื่นไหมคะ
ครับ
ค่ะ
พอนึกออกลางๆแล้ว
ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่น
ไม่เห็นแก่นอน
ใช่
ขอบคุณพี่อ่างเปา ขอบคุณพี่ออมมี่ ขอบคุณพี่บีมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ปิงปองนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ขึ้นสาธยายธรรมแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับผู้ฟังทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนครับ
อนุโมทนาสาธุค่ะขอบคุณพี่บีค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านครับทุกท่านรอบห้องเลยนะครับ
สาธุค่ะทุกค่ะรอบห้องค่ะ
แล้วพบกันที่ไลฟ์ครั้งต่อไปนะครับ